มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ WWE 2K25 Showcase ตอนที่ 2 แล้วนะครับ The Headshrinkers ปะทะกับ The Steiner Brothers นะฮะใน WrestleMania ครั้งที่ 9 ครับ ปี 1993 นะ นี่ครับสนาม WrestleMania ครั้งที่ 9 นะ
Teams in WWE history. Nearly 600 pounds of pure
มาแล้วครับ The Headshrinkers นำมาโดย Alpha Anoa'i ครับ พาฟาตูแล้วก็ซามูมานะฮะ อ่านผิดอ่านถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าแหมเขาเก่าเกินครับ เกิดไม่ทันเหมือนกัน ปี 93 นี่ผมก็อายุได้ขวบเดียวเอง แก๊งนี้นี่เขารุ่นเก่ากึกครับ
These are two tag teams that can really bring the fight to
แม่แมตช์นี้ผมไปดูของจริงมาแล้วนะครับ โคตรวายป่วงอ่ะ อาฟาอโนอาอีก็คือกวนทั้งแมตช์ครับ เดี๋ยวกวนเดี๋ยวกวน ทีมซามัวนี่เขาตุกติกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆครับ โอ้โห เรียกได้ว่าปล้ำไปวุ่นวายไปครับ ใครอยากดูของจริงไปดูกันได้นะฮะที่ Netflix ครับ
The whole world is focusing on WrestleMania 9.
ซามูกับฟาตูฮะ คู่แท็กทีมสายซามัว ระดับ original ครับ
The Steiner brothers getting a tremendous ovation here in their first WrestleMania, and we'll see if they can carry on Michigan's
แล้วก็มาแล้วฮะ The Steiner Brothers ครับ Rick Steiner แล้วก็ Scott Steiner นะครับ Scott Steiner ภาคนี้เขาก็มีเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยกันด้วยนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวละครปลดล็อกใน My Rise ครับ อันนี้ก็มาดูตัวละครรุ่นเก่ากันก่อนฮะ
Fatu are looking to stomp out
ดูดิครับว่าภารกิจวันนี้มันจะยากง่ายแค่ไหนฮะ จะมีอะไรให้เราทำบ้าง ต้องรอลุ้นกัน
WWE Universe.
WrestleMania ครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ลาสเวกัสเนวาดาครับ
Big fight
มาเริ่มแมตช์ครับ เราเป็นซามูนะ เจอกับริกสไตเนอร์ฮะ เอาจะ clothesline เจอต่อยก่อน มาขึ้นมา 2 ภารกิจนะครับ นี่ศอกกระแทก ภารกิจแรกครับ เล่นงานคู่ต่อสู้ที่ยืนติดมุมอยู่นะฮะ 3 ทีครับ โดยการโจมตีหนักหรือโจมตีเบาก็ได้ โจมตีเบาแล้วกัน 1 ที 2 ที แล้วก็ 3 ทีครับ มาต่อไปเป็นการกดท่าล้อเลียนนะ ลูกศรขวาครับ นี่
Could really be
ง่ายๆง่ายๆ เอาจาก clothesline ไม่ได้ครับ บล็อกได้อยู่ อันต่อไปมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ เป็นการจบท่า combo โดยการโจมตีเบานะฮะ 2 ครั้งด้วยนะ โอ้โห ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน เฮ้ย เอาเหลืออีก10 วิ เดี๋ยว ทันมั้งจบท่าโจมตีเบา 1 ทีครับ อีกทีมา นี่จบ combo โดยโจมตีเบาครับง่ายๆเหวี่ยง อัดก่อน มาภารกิจต่อไปครับเล่นงานคู่ต่อสู้ ที่ติดมุมอยู่นะครับ3ทีฮะโดยการโจมตีหนัก อันที่2เป็นการวิ่งเข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้นะครับได้เลย ปั๊มเรียบร้อย แล้วก็ได้1ทีครับอันบนอันข้างล่าง complete นะฮะ
Young teams in WWE, but they both
เฮ้ยเบี่ยงเฮ้ยเบี่ยงผิด แป๊บนึงพี่กลับเข้ามาก่อน จับทุ่มเข้ามาครับริกสไตเนอร์
WCW, but Rick and Scott have their share
จะจับอะไรพี่ผมขอเหวี่ยงอัดมุมอีกทีนะ โจมตีหนักใช่ไหมโจมตีเบาไม่นับครับ headbutt ครั้งที่2แล้วก็กระทืบเข่ากระแทก ครั้งที่3ไหมครั้งที่3ครับเรียบร้อย ต่อไปเป็นการเอาเฮ้ย แหมมันเปลี่ยนทิศทางเองว่ะ มาภารกิจต่อมานะครับ เปลี่ยนตัวเอา ฟาตูเข้ามานะฮะแล้วก็ เหวี่ยงคู่ต่อสู้เข้าเชือกโอเค ทุบเดี๋ยวเฮ้ยทุบไม่โดน บล็อกได้ฮะ แล้วก็เหวี่ยงไม่ได้ครับโดน reverse เอาจะทำอะไรฮะ นี่ศอกกระแทก เอาโดนรวบอยู่ดีครับโดนกด เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่ง ยังครับพลิกได้มากด หนึ่งเอาเจอพลิกกลับ พลิกคืนดิมา โอ้โหคนละ1 2 1ครับ ยังครับยังแหมม้วนกันไปม้วนกันมาเอาตบอะไรวะเนี่ยเจอกระแทกเลย ตบก็ไม่โดน เอาจะทำอะไรครับไม่ยอมต่อย ต่อย ต่อย มา ไปเวียง ทิ้งลงไปครับเข้า cutscene เข้ามาทำไมแล้ว สกอตใช่ไหมคนนี้แหมตอนหนุ่มนี่จำใครไม่ได้ครับเจอ reverse tag เอา ซามูเข้ามาครับ ซามู tag เข้ามาแล้ว สกอตหันมาเจอ superkick ดิ แหมเขา tag กันไม่รู้เรื่องเหรอ จับสกอต slam ครับ เรียบร้อย มาตัดเข้าเกมครับ ภารกิจต่อไปนะครับอันแรกสะสม damage นะ เล่นงานคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันที่2เป็นการ ขึ้นเชือกนะครับแล้วก็เล่นงานคู่ต่อสู้โดยการโจมตีหนักหรือว่าโจมตีเบาก็ได้จากเชือกเส้นบนนะฮะ
Four men in this tag team showcase.
เฮ้ย verse กันมันฮะ โดนจับเสยอีกครับโดยสกอตสไตเนอร์
These four behemoths should not be able
โอ้ยโดนออกมากระแทกกับพื้นอีก
It has made for an extremely tough act to follow, guys.
เฮ้ย เริ่มคึกเหรอ เอา จับเวียงอัดมุมครับนี่เจอศอกกระแทกดิ clothesline เน้นๆอย่าเพิ่ง tag นะอย่าเพิ่ง tag นะ ลากคอขึ้นมาเอาจะต่อยเจอบล็อกครับ เฮ้ย reverse เก่งโดนจับเสยอีก เอาโดนกระทืบ โดน เสริมแรงแล้วก็ถีบครับเต็มๆ
Before this match began, you heard the Steiners speak backstage.
ทำอะไรอีก พี่ มาไม่ยอมฮะ reverse ได้ศอกกระแทก
Me and my brother are going to go out with the game plan and do what we do best.
ขอ สะสม damage หน่อยมันจะเป็นอะไรไปละพี่เอาเหวี่ยงเฮ้ยกรรมการนี่เกะกะดีเหลือเกิน
For the Steiner brothers, but
แม่หลายแมตช์แล้วนะเหวี่ยงชนกรรมการ
his men
Samoa Drop ซะ
Scott's heads off.
ลากคอขึ้นมาครับเรามี signature ก็ต้องจัดเลยดินี่หมุนเตะครับ เตะเต็มหน้าเลยเท้าเปล่าด้วยอ้าวจะทำอะไร เมื่อกี้สกอตจะจับอะไรครับ Power Slam ดิ มาขึ้นเชือกครับ
Setting course to the top turnbuckle.
เล่นงานใช่ไหมเอาภารกิจ2กันก็ได้มาเฮ้ยเรามีท่าไม้ตายว่ะ กระโดด headbutt เรียบร้อย quest 2สำเร็จก่อน quest แรก เออดีเหมือนกัน เหวี่ยงเข้าเชือกจับยกขึ้น back body drop
You see the height on that?
ไอ้ quest แรกนี่ยังไม่เสร็จเลยเอาจะตกเจอศอกดิบล็อกใช่ไหมเมื่อกี้
Placing him in the corner here.
reverse กันไป reverse กันมาครับจับนั่ง นั่งดีๆ จัดระเบียบร่างกายครับ
Perched in a dangerous
ขึ้นเชือกเส้นบนแล้วก็เตรียมตัวนะ
It's about to get
เอาจะ superplex ไม่ได้ฮะเหมือนว่าจะโดน reverse จริงด้วยครับม้วน ดิ้นลงมาแล้วก็จับขาหน้าโขกกระ turnbuckle จะถีบหลบได้จะ clothesline ไม่ทันอีก เฮ้ยเหลืออีกนิดเดียวเอง quest แรกจะสำเร็จนี่ศอกสำเร็จจนได้ครับจะ tag เหรอ quest ต่อไปนะครับ
Samu dishing it
อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้จับกดหรือว่าจับใส่ submission นะฮะ
Fatu thus far.
แต่อันข้างล่างเนี่ยบอกว่า
Even going for the victory.
ให้ใส่ท่าไม้ตาย tag team นะตอนที่คู่ต่อสู้ติดอยู่ที่มุมเรานะครับก็กดใส่ท่าไม้ตายเดี๋ยวเราทำ quest 2ก่อนนะฮะเพราะว่ากลัวว่า quest แรกเนี่ยถ้าทำไปแล้วจะกดนับ3นะครับ ไป เหวี่ยงเข้ามุมครับ
Up in the corner now.
ได้เวลาถ้าไม่ตาย tag team ฮะ จับมา tag เอาฟาตูเข้ามาแล้วก็ นี่ double face first
That's it. No way the Steiners come back
อันต่อไปเป็นการจับกดแล้วนะฮะไม่ยากครับวิ่งเข้าไปกระแทก
Shoulder tackle.
กดครับกด
Down. Is this it?
1 2 3เรียบร้อยครับแมริกสไตเนอร์จะเข้ามาไม่ทันครับเฮ้ยอันนี้กินหมูว่ะ เล่นงานสกอตคนเดียวเลยเอ้าไม่จบครับ บีบคออีกฮะ ฟาตูบีบคอเอาซามูมากัดหน้าโอ้โห นี่พิธีบูชายันเหรอ
Samu and Fatu making their family
แล้วอาฟาก็เดินขึ้นมาฮะ
as top contenders
กุนซือตัวแสบครับอาฟาอโนอาอี เอาหัวมาโขกกันโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยเผ่าซามัวนี่เขาหัวแข็งครับ มาแล้วก็ quest นี้ครับการปลดล็อกเรียบร้อยฮะสนามเรสเซิลมาเนียครั้งที่9ครับ ฟาตูแล้วก็ซามูนะฮะ แล้วก็อาฟาอโนอาอีครับ แล้วก็ทีม The Steiner Brothers ครับ ริก แล้วก็สกอตสไตเนอร์นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับตอนที่ 2 นะ ขาดตกยังไงขออภัยไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามก็ได้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่กับ Showcase ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ